สวัสดีครับวันนี้ก็ได้โอกาสนะครับมา เล่าเรื่อง Delphi ต่อนะครับ หลังจากเว้นไประยะหนึ่งครับวันนี้เราจะมาดูเรื่องนะครับ T CheckListBox นะครับ ต่อจาก คราวที่แล้วที่เป็น list box นะครับ แล้วก็ combo box นะครับ ซึ่งได้อธิบายไปแล้วว่ามันคืออันเดียวกันนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ข้างบนนี้นะครับ ที่จะดูเอาเรามาเริ่มกันเลยครับ สร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ Windows VCL Application ครับ จากนั้นก็นะครับ ได้ฟอร์มหนึ่งมานะครับ ก็ขยายนิดนึงนะครับ แล้วผมจะวางนะครับ ก็มาพิมพ์ตรงนี้นะครับ T check list box นะครับนี่มาแล้วครับ นี่เองที่เราจะทำนะครับ ก็ตัวนี้นะครับขยายขึ้นมานิดนึงนะครับ ขยายขึ้นมานิดนึง แล้วก็นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเอา button ขึ้นมานะครับ T button นะครับ เอาละเอา button ขึ้นมา นี่นะครับ แล้วก็จะผม copy แล้วก็ paste แล้วก็ paste นะครับ ให้ได้เป็น3ปุ่มนะครับ นี่นะครับ อันแรกนี้ก็จะ มาดูการ add button นะครับ button ที่1นี้ครับ ก็เปลี่ยนแคปชั่นนิดนึงเป็น add item runtime นะครับ ก็คือ add ตอน runtime นะครับ อันที่2นะครับก็คือ check value value นะครับ ก็ดู <coughs> value นะครับ check value นะครับ value ว่า มีอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันนะครับ อันแรกนะครับอันนี้ผมลบทิ้งไปนะครับ อันถัดมาใส่ ที่ memo เอา memo มาใส่นะครับ ปรับ นะครับ ก็มี component มี control อยู่ด้วยกัน 4 ตัวนะครับ ก็คือ CheckListBox ที่เราจะอธิบายวันนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มอยู่ 2 ปุ่มนะครับ แล้วก็อันที่ 4 ก็คือเป็น memo ขอเอา memo ก่อนครับ คำว่า memo 1 ตรงนี้นะครับ เราออกโดยใช้ property line นะครับ แล้วก็ลบออกเพราะว่า property นี้เป็นแบบ t string นะครับ ตรงนี้ดูจากตรงนี้นะครับ ดูจากตรงนี้นะ t string แต่เราจะมาสนใจวันนี้ครับ ตัว CheckListBox คืออะไร CheckListBox นะครับ ก็คือ list box ที่สามารถเช็คได้ ก็คือมีสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมอยู่ด้านหน้า แล้วก็ให้ติ๊กถูกได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะคล้ายๆกัน นะครับ ที่เราจะใช้งานก็คือ item ครับ item ผมใส่เป็นสีแล้วกันครับ yellow นะครับ item แรกนะครับ item ที่ 2 เป็น red นะครับ item ที่ 3 green item ที่ 3 4 เป็น blue item ที่ 5 เป็น pink item ที่ 6 เป็น purple นะครับ purple ครับเอาเป็นตามนี้นะครับ แล้วก็โอเค นี่ครับ พอเราใส่เข้าไป ก็จะ มี list มาให้ แล้วก็มี check box อยู่ข้างหน้า ก็เลยมีชื่อว่า check list box นะครับ ก็ check list box นะครับ ก็คือวิธีใช้ก็วิธีแรกเขาเรียกว่าแบบนี้เรียกว่าแบบ design time นะครับ ก็คือใส่ลงไปใน item ตรงนี้นะครับ ใส่ list ลงไปใน item นะครับ เราลอง run ดู แต่ก่อนจะ run ดูขอเปลี่ยน ฟอร์มนี้ให้อยู่ ที่ เป็นอยู่กลางตลอดแล้วกันครับ Desktop Center นะครับ นี่แล้วก็ run นะครับ run ปั๊บ นี่นะครับ ก็ได้ฟอร์มนี้มานะครับ ก็ทับติ๊กนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ นี่ได้เลยนะครับ หรือเราจะใส่ skin เข้าไปก็ได้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ต้องใส่ skin นะครับ อันนี้คือวิธีแรกนะครับ คราวนี้ <coughs> วิธีที่2นะครับ ก็คือใช้แบบ runtime เมื่อกี้เราป้อน design time วิธีแบบ runtime ก็ใช้ปุ่ม button หนึ่งนี้คลิกนะครับ ผมก็ ใช้ง่ายๆเลยครับ with นะ ตัวที with นะครับ with อะไรครับ checklist box 1ใช่ไหมครับ checklist box 1 do begin เป็นนี่ เราอธิบายไปแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วว่า with เนี่ยใช้ยังไงนะครับ ก็เป็น item นะครับ <coughs> dot item ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะเราจะทำนี้นะ ก็เคลียร์ก่อนนะครับ เคลียร์ เพื่อลบ item ทั้งหมดออกนะครับ มีอะไรก็ลบทิ้งก่อนนะครับ แล้วก็ add นี่ แล้วก็ add อันใหม่เข้าไปนะครับ ผมใส่ อย่างนี้ก่อนแล้วก็ก๊อปเอานะครับ แล้วก็ใส่จังหวัดนะครับ จังหวัด ก็ อำ กรุงเทพมหานครนะครับ ก็ใส่ list ตัวแรกนะครับ ผมก็ Ctrl V ก็คือ paste อีกทีหนึ่งแล้วก็อะไรครับ พระนครศรีอยุธ ยา แล้วก็อะไรอีกครับ สุโขทัย นะครับ แล้วก็อะไรอีกครับ กรุงเทพ เครื่องจะเอียงนิดนึง เครื่องจะเอียงนะครับ ผมวางมือไม่ถูกนะครับ กรุง ธนบุรีแน่เป็นเมืองหลวงเก่านะครับ ต่อไปก็เอา เมืองสำคัญครับ เชียง ไม้ เชียง รายทางภาคเหนือนะครับ ทางภาคเหนือ แล้วก็ภาคกลางก็ อ่างทอง นะครับ อุทัยธานี มีภาคกลางนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ ขอนแก่น นคร ราชสี ราชสีมา เอาแค่นี้นะครับ นี่ เป็นการ add ตอน runtime นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ พิมพ์แค่ method add นะครับ method add ตรงนี้นะครับ ได้ 2 อย่างแล้วเรามาลอง run ดูครับ เพื่อจะดูตอน runtime ว่าใช้ได้ไหมนะครับ นี่ ตอน design time จะมีนี้อยู่ เพราะฉะนั้นตอน runtime เราก็จะเคลียร์ทิ้งแล้วก็ add อันใหม่เข้ามาปุ๊บ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่มาแล้วครับ นะครับ เห็นไหมครับ มาแล้วนะครับ ก็ เคลียร์อีกก็เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ อันนี้คือตอน runtime นะครับ ต่อไปเราจะ ดูว่านะครับ เราจะดูว่า ค่าไหนบ้างที่ถูกติ๊กนะครับ เรามาใช้ปุ่มนี้ครับ button 2นะครับ ที่ event click เราจะมาเช็คดูนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ประกาศตัวแปรออกมานะครับ <coughs> ประกาศตัวแปรออกมาแล้วก็เช็คนะครับว่า อันไหนนะครับที่ถูกเช็คอยู่นะครับ ก็ where โอ้ยทำไมเป็นงั้นกระโดดอยู่เรื่อยเลยครับ เกิดอะไรขึ้นนะ where นะ i เป็นอะไรครับ integer นะครับ <coughs> ก็for i เท่ากับ row row นี่ครับ row นี้ก็คือ0นะครับ0 to list box ถูกไหมครับ CheckListBox CheckListBox 1 dot item dot dot count -1ที่เห็นเหตุที่-1เพราะว่าเราเริ่มจาก0นะครับ เราไม่ได้เริ่มจาก1นะครับ begin end นะครับ เราจะทำอะไรก็เช็คตรงนี้นะครับ with นะ with CheckListBox 1นะ do begin end นะ ก็ if นะครับ เราก็เช็คดูว่า <clears throat> item นะครับ item ที่ i นะครับ item ที่ i นั้นถูกเช็คหรือเปล่านะครับ เช็คนะครับ เช็คนะครับ i นะไม่ใช่ item นะครับ ก็คือถูกเช็คหรือไม่นะครับมีค่าเป็น true นะครับ true ก็คือเช็คนะครับ มีค่าเป็น true then นะ r begin end โอ้โห begin end เยอะเลย ไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะเอาบรรทัดเดียวนะครับ ก็ add เข้าไปใน memo นะครับ memo dot dot นะครับ line จะไม่ใช่ item นะครับ dot add นี่นะครับ ก็เอาitem นั้นมานะครับ Item นั้นมายัดเข้าไปนะครับใน memo นะครับ ยัดเข้าไปในเพิ่มบรรทัดเข้าไปนะครับ แต่ว่าในขั้นตอน memo นี้นะครับ เราต้องเคลียร์ memo ก่อนนะครับ เคลียร์ memo ก่อนนะฮะ เคลียร์ memo 1 dot นะ line dot clear เคลียร์ memo ก่อนเพื่อจะได้รู้ว่ามันเริ่มที่ตรงไหน อันนี้เสร็จแล้วครับ นี่นะครับขอ enter ตรงนี้นิดนึงนะครับ เพื่อให้เห็นชัดเจนว่าคำสั่งชุดอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้ก็คือเราจะเช็ค value นะครับ ลอง run ดูอ่ะเราเช็คดู yellow กับ pink นะครับ แล้วก็เช็ค value แสดงว่า 2 อันนี้นะถูกเช็ค แล้ว green นะครับเช็ค value ก็มี green เข้ามานะครับ เรา add แบบ runtime เอาขอนแก่นกับสุโขทัยนะครับ แล้วก็เช็ค value ดูว่า 2 อันนี้ถูกติ๊ก เพราะเราจะเอา 2 อันนี้นำสองอันนี้ไปใช้นะครับนำสองอันนี้ไปใช้เท่านั้นนะ อันนี้คือการทำ CheckListBox นะครับ คราวนี้มันก็ไม่เท่นะครับ หลังจากที่เราต้องมาเช็คปุ่มนี้เราใส่ event ของ button นี้ใน on click ของตัวนี้เลยนะครับ ผมก็ก๊อปอันนี้นะครับปั๊บเราจะเอา procedure นี้นะครับ procedure นี้นะครับ ไปใส่ใน event ของ on click ของตัวนี้นะครับ จะได้ไม่ต้องมาเช็คต้องมาคลิกที่ปุ่มนี้ตลอดเวลานะครับ ก็มาใส่ on click นะครับ นี่ก็เพจลงไปแล้วก็วงเล็บปิดแล้วก็ใส่ semicolon จบเลย คราวนี้ปุ่มนี้ก็ปุ่ม check value ก็แทบไม่มีความหมายแล้วนะครับ ลองคลิกดูเห็นไหมฮะ ขึ้นเลยไม่ต้องไปติ๊กตรงนี้นะครับเรา clear value ปั๊บน่า work แล้วนะครับนะครับปั๊บเลยนะครับ เอาละครับ ถ้าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันกับตอนติ๊กเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะทำให้นี้หายไปได้ มีสองวิธีนะครับ วิธีแรกคือ set ค่าที่property ของปุ่มนี้ visible เป็น false นะครับ นี่เป็น false นะครับ แล้วก็ run นะครับ จะเห็นได้ว่าหายไปแต่ยังอยู่นะครับ event ยังอยู่ยังใช้ได้ อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองคือลบไปจริงๆเลยนะครับ กดปุ่ม delete บนคีย์บอร์ดนะครับ ลบไปจริงๆเลย แต่ว่าเรากด F12 ดูนะครับโค้ดยังอยู่นะครับ โค้ดที่เขียนยังอยู่ หายไปเฉพาะ control เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ run ดูนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิม คราวนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อนะ button 2เนี่ย procedure เนี้ยเปลี่ยนใหม่ได้นะครับ โดยนะครับ ดับเบิลคลิกแล้วก็เลือกอะไรครับ ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับโทษที ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้จะได้สวยงามนะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนตรงนี้นะครับ rename นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเลยว่า check value นะครับ ปั๊บเลยนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะเปลี่ยนให้ตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ข้างบนก็เปลี่ยนให้ด้วยนะ นี่เปลี่ยนให้ตรงนี้ด้วยนะครับลองรันดูครับ แบบนี้ก็เท่ขึ้นนะครับ เท่ขึ้นแล้วนะครับ อ่ะ อันนี้พอดีอันนี้เปลี่ยนไปนะครับ เราก็เพียงแต่ก๊อปอันนี้ ปั๊บมาใส่ตรงนี้ ทับลงไปนะทับลงไปก็ใช้ได้แล้ว นี่คือวิธีที่หนึ่งหรือนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ หรือไม่เอาตรงนี้ไม่เอาเลยครับ ลบทิ้งเลยนะครับ Ctrl Y นะครับ ลบทิ้งแล้วก็นะมาที่ Event ของตัวนี้นะครับ Event ของ CheckListBox นะครับ Event นะครับ แล้วเลือกเลยครับ เลือกเลยเลือกเป็น Check Value นะครับ Check Value ตรงนี้จบเลยแบบนี้ไม่ต้องมีโค้ดนะครับ ไม่ต้องมีโค้ดนะครับ ลองกด Ctrl F9 นะครับ เพื่อให้บรรทัดนี้หายไปแน่หายไปแล้วนะครับ ถ้าในโค้ดระหว่าง begin กับ end นะครับ ไม่มีโค้ดกด Ctrl F9 เขาก็จะหายไปนะครับ ก็ทำให้สบายตามากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็อธิบายตัว CheckListBox นะครับ ซึ่งมีประโยชน์ในการนำไปใช้งานนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ ขอบคุณครับ